จากหางจากหางมานับเบิ่งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าเขาเป่าแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป่าขึ้นถังไซโลนะ เป่าใส่ถังเลยนะครับ นี่ก็จะทำแบบนี้เนาะผมก็ไม่เคยแหละผมก็ถามพวกพี่ๆเขาแหละ ปิดทุกวาล์วนะครับ ปิดนี่ ปิดนี่ ปิดทุกวาล์ววาล์วใต้ก็ปิด เปิดวาล์วเดียว เปิดวาล์วนี้นะครับ ดิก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 ไปแล้ว ของเราก็ปกตินะครับ ไม่ต้องเป่าลมแรง ไม่ต้องปล่อยลมแรง อืม ลมเบาๆนะครับ เนี่ยลมเบาๆเบาๆเร่งเครื่องก็รอบเจ็ดร้อยก็พอนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ของเราก็ปกตินะ ของผมจะผ่อนข้างหลังไว้นิดนึง เพราะว่าข้างหลังจะหมดเร็วกว่าข้างหน้า จะทำให้มันหมดพร้อมๆกันนะครับก็จะข้างหลังผ่อนลงนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ ไม่มีอะไรนะครับ นี่เป็นไง ไม่เพิ่ง <laughs> ตั้งแต่ขับรถปูนมาเนี่ยมันก็ไม่นานเนาะท่านผู้ชม เพิ่งเคยเจอนะครับเนี่ย ที่แต่ว่า ใส่ปูนตอนเช้านะครับสิบโมงเช้ามาถึงขอนแก่น บ่ายสาม บ่ายสามเกือบ เกือบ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 สี่โมงแล้วล่ะ เกือบสี่โมงเย็น ไม่ค่อยด่วนนะครับ โอ้ปูนร้อนๆเลย ยังไม่หายเย็นเลย โอเคครับผม เรียบร้อย แต่ว่าก่อนอื่นก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังอ่ะก็ต้องเปิดนะครับ ฝาข้างบน ต้องเปิดให้ลมออกนะครับ ถ้าไม่เปิดให้ลมออกนี่ ถังระเบิดนะท่านผู้ชม ห้ามลืม ต้องเปิด พาไปเบิ้ง อึ๊บอึ๊บ เนี่ย เปิดให้มันระบายออกแบบนั้นนะ นี่ มันต้องเปิด ไม่เปิดไม่ได้หรอก ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม เผื่อใคร ได้มีแบบโอกาสแบบผมเนาะแบบได้เป่าใส่ถังเดียวแบบเดียวกันเนี่ย ก็จะทำแบบนี้นะ ผมก็เคยเห็นแต่ว่าเคยเห็นไม่ได้เคยเป่าเองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ในการ